สวัสดีครับ ผมนิคเมืองปทุมนะครับ คลิปนี้นะผมจะพาเพื่อนๆมาวัดเกศไชโยนะครับ วันนี้จะดังสมเด็จนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ ผมของสมเด็จโตนะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆชมรอบๆนะครับ แล้วก็ พาเพื่อนๆชมวัตถุมงคลของทางวัดด้วยนะครับ ผมก็โอเค แล้วผมก็ มากับกุ้งตามเคยนะครับ ผม ก็จะพาเพื่อนๆมาไหว้พระ ในโบสถ์กันนะครับ แล้วก็ จะพาเพื่อนๆมาชมวัตถุมงคลนะครับผม สถานที่ บูชาเอ่อ
ไหว้พระขอพรแล้วมาร่วมบุญกันด้านนี้ได้นะคะ
บูชาวัตถุมงคลนะครับ
มาร่วมทำบุญซื้อที่ดินตารางวาละหนึ่งบาทมาฝากชื่อฝากนามสกุลไว้ที่วัดชโยกันได้นะคะ ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านมาร่วมตั้งจิตอธิษฐานฝากดวงไว้ในองค์พระสมเด็จ เพื่อจารึกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดลงบนแผ่นดวง เพื่อนำไปบรรจุในองค์พระสมเด็จองค์ใหญ่ที่หล่อขึ้นเมื่อวันที่เจ็ดพฤษภา
ก็สามารถสแกนได้นะครับสแกนทำบุญได้นะครับ
และจะประดิษฐานในพระบุญของท่านไว้ที่ด้านหลังเก้าอี้นะคะ
ดอกบัวดีกว่า
<laughs>
วันนี้นะคะท่านใดมีศรัทธาร่วมบุญหนึ่งร้อยบาทขึ้นไป ทางวัดมีพระสมเด็จสวยๆมาแจกให้กับทุกท่าน เป็นสมเด็จรุ่นบุญหนุนดวงจัดสร้างเพื่อการบูรณะพระอุโบสถปลุกเสกโดยหลวงปู่
ไม่ใช่นึกว่าตรงนู้นกุ้งตรงนู้น ตรงนี้
อ๋อ
ศิลาสิริจันโทและหลวงปู่เวิร์นพร้อมด้วยเกจิอีกสามสิบสามรูปมาร่วมนั่งอธิษฐานจิตเมื่อวันที่เก้าตุลาที่ผ่านมาก่อนจะไปใกล้จะกลับนะคะขอเชิญทุกท่านมาร่วมบุญกันก่อนที่กองอำนวยการนะคะร่วมบุญหนึ่งร้อยบาทขึ้นไปทางวัดมีพระสมเด็จสวยๆมาแจกให้กับทุกท่าน
ตรงนี้
เป็นสมเด็จรุ่นบุญหนุนดวงจัดสร้างเพื่อการบูรณะพระอุโบสถ
จุดธูปจุดเทียนนะครับ
ปลุกเสกโดยหลวงปู่ศิลาสิริจันโทและหลวงปู่เวิร์นพร้อมด้วยเกจิอีกสามสิบสามรูปมาร่วมนั่งอธิษฐานจิตเมื่อวันที่เก้าตุลาที่ผ่านมาก่อนจะไปใกล้จะกลับนะคะขอเชิญทุกท่านมาร่วมบุญกันก่อนที่กองอำนวยการนะคะ นะคะ เมื่อนำไปบรรจุในองค์พระสมเด็จองค์ใหญ่ที่หล่อขึ้นเมื่อวันที่เจ็ดพฤษภาและจะประดิษฐานในพระมหาหลวงของวัดชโย มาร่วมบุญกันตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธานะคะท่านใดไหว้พระขอพรแล้วนะคะมาร่วมบุญต่ออายุสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมสร้างสิริมงคลให้กับชีวิต ซื้อเรือนหอให้กับผู้ยากไร้นะคะทำบุญช่วยหล่อองค์ใหญ่นะคะก่อนจะไปใกล้จะกลับนะคะขอเชิญทุกท่านมา
ปิดทองเลย หาเจอปะ
เจ
ร่วมบุญ ถวายร่วมเป็นเจ้าภาพเก้าอี้เพื่อสาธารณประโยชน์ภายในวัดประจำศาลาธรรมสังเวชเก้าอี้หนึ่งปีนะคะเป็นเจ้าภาพตัวละหนึ่งพันบาทหรือตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธานะคะท่านที่เป็นเจ้าภาพนะคะทางวัดจะจารึกชื่อนามสกุลของท่านไว้ให้ด้านหลังเก้าอี้นะคะพร้อมทั้งเลขทางวัดได้จัดสมเด็จไว้ให้เป็นเซตเป็นชุดไว้ให้ท่านเจ้าภาพอย่างสวยงามนะคะ
โทษนะครับ
วันนี้นะคะท่านใดมีศรัทธาร่วมบุญหนึ่งร้อยบาทขึ้นไปทางวัดมีพระสมเด็จสวยๆมาแจกให้กับทุกท่าน
โอ้โห ไป นี่จะเป็นวิหารใช่ปะ โอ้โห สามารถสแกนทำบุญได้นะครับ
วันนี้ผู้มีจิตศรัทธาที่ร่วมบุญหนึ่งร้อยบาทขึ้นไปเรามีพระสมเด็จสวยๆมาแจกให้กับทุกท่านนะคะ
นู่นวังกุ้ง ไป ครับผมก็
ไหว้พระขอพรแล้วแวะมาร่วมบุญแวะมาทำบุญด้านนี้ได้นะคะ
จะพาเพื่อนๆมาชมวัตถุมงคล ของทางวัดนะครับ
วันนี้ผู้มีจิตศรัทธาที่ร่วมบุญหนึ่งร้อยบาทขึ้นไปเรามีพระสมเด็จมา
นี่ครับ
ไหว้พระขอพรแล้วมาร่วมบุญกันด้านนี้ได้นะ
นี่ไงนี่ไง ครับผมนี่ก็เป็นวัตถุมงคลของทางวัดนะครับ ครับผมสมเด็จเกศไชโยนะครับปีหกสิบเอ็ดนะครับผม สามร้อยบาทนะครับ นี่มัน อีกองค์อีกฝั่งหนึ่งนะครับก็ห้าร้อยบาทนะครับ เป็นรูปหล่อนะครับ แหวนก็มีนะครับปีหกสิบเอ็ดเหมือนกันนะครับ ครับผม ถ้าเป็นสมเด็จเกศไชโยนะครับเป็นจี้นะครับปีหกสิบเอ็ดเหมือนกันนะครับสองร้อยบาทนะครับ นี่จะเป็นแผ่นอ่าแผ่นทองนะครับ สมเด็จโตนะครับปีหกสิบเอ็ดเหมือนกันนะครับ หนึ่งร้อยบาทนะครับบูชานะครับ ถ้าเป็นผ้ายันนะครับสีขาวจะสองร้อยบาทนะครับถ้าเป็นสีออกส้มสีส้มนะครับจะห้าสิบบาทนะครับ นี่จะเป็นรูปหล่อนะอ่ะไม่ใช่ขอโทษนะครับเป็นรูปล็อกเก็ตนะครับผม อ๋อราคา สามร้อยบาทนะครับ ฉากใหญ่นะครับถ้าฉากเล็กจะสองร้อยบาทนะครับ <coughs> นี่จะเป็นสติกเกอร์นะครับห้าสิบบาทนะครับ สมเด็จเกศไชโย มีดครูนะครับวัดจุฬามณีนะครับ บูชา สองพัน บาทนะครับ นี่จะเป็นปีสมเด็จปีสามสิบเก้านะครับผม นี่นะครับ สามเก้า สามเก้าราคา สองพัน บาทนะครับบูชานะครับ ครับผมถ้าเป็นปีสามสิบเก้าเป็นเป็นองค์นะครับองค์ละเจ็ดร้อยนะครับ ถ้าเป็นปีสามสิบเอ็ดนะครับ ห้าพัน นะครับจะได้ทั้งหมดหกองค์นะครับ ครับผมราคาก็ประมาณนี้นะครับผม เก้าชั้นนะครับผมปี เอ่อปี ยี่สิบเอ็ดนะครับผมสร้างปียี่สิบเอ็ดนะครับ เก้าชั้น หกพันห้าร้อย นะครับมี เจ็ดพันห้าร้อย ด้วยนะครับราคาไม่เท่ากันนะครับ <coughs> เพื่อนก็ดูเอานะครับ ปีหนึ่งห้านะครับ ปีหนึ่งห้า พร้อมกรอบนะครับ เจ็ดพัน บาทนะครับ ราคาไม่เท่ากันนะครับมี แปดพัน ด้วยนะครับ นะครับมีเสาห้านะครับปีหนึ่งห้า เก้าพัน บาทนะครับ ครับผม ครับผม เจ็ดชั้น สี่พันสองร้อย นะครับ นะครับผมเจ็ดชั้น เก้าพัน ไม่เท่ากันนะครับ ครับผม นี่จะเป็น พระผงนะครับ ปีพิมพ์พระ คะแนนนะครับประวัติศาสตร์นะครับ องค์ละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ครับผมจะเป็นเหรียญหยดน้ำนะครับเหรียญละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ครับผมประมาณนี้นะครับ ปีสามสิบเอ็ดนะครับ นี่นะครับ องค์ละ สามพัน บาทนะครับเอ้ยองค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ พิมพ์ใหญ่ สามพัน บาทนะครับ แล้วผมปีสามสิบสี่เจ็ดชั้นนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับปีสี่สิบเอ็ด หนึ่งพัน บาทเหมือนกันนะครับรุ่น สุสุภโชคนะครับ ปียี่สิบเอ็ดนะครับ เนื้อดินเผานะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับ ครับผมเอ่อแต่ละองค์จะมีป้ายแปะบอกอยู่นะครับ ครับผม ครับผม นี่จะเป็นรุ่น รุ่นใหม่นะครับรุ่น บุญหนุนดวงนะครับเนื้อทองแดงนะครับ สามร้อยบาทนะครับ เอ่อ เนื้อทองเหลืองนะครับสามร้อยบาทเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็น อาหนุนดวงเจ็ดชั้นนะครับปีหกเจ็ดเหมือนกันนะสามร้อยบาทนะครับ ถ้าเป็นหนุนดวงสามชั้นนะครับ หนึ่งร้อยบาท ครับผม ครับผมราคาประมาณนี้นะครับ นี้เป็นตัดขอบกระจกนะครับ ปี สองห้าหกหกนะครับ ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท เป็นรุ่นร้อยห้าสิบเอ็ดปีนะครับเจ็ดชั้นเกตทะลุซุ้มนะครับห้าร้อยบาทนะครับ ครับ ครับผม เจริญพรหกชั้นนะครับสองร้อยบาทก็ประมาณนี้นะครับ ไม่มีคนนะหมา
นะคะ
<laughs> โอเคครับผมก็น่าจะไม่มีแล้วแหละ ครับผมก็พาเพื่อนๆมาชมวัตถุมงคลของทางวัดแล้วนะครับ
หล่อเทียนพรรษาน้อมถวายเป็นพุทธบูชาเพื่อความสว่างไสวในชีวิตชีวิตนี้จะไม่มืดมนนะคะ
ก็ กำลังกลับไปที่รถนะครับ ให้กุ้งปิดคลิปให้นะครับ
ขอเชิญทุกท่านร่วมบุญกันได้นะคะบุญใหญ่แห่งปีหนึ่งปีมีครั้งเดียวนะคะ
คนเยอะนะครับมาเรื่อยๆนะครับ
ท่านใดที่ยังไม่ได้หล่อเทียนพรรษานะคะขอเชิญที่จุดหล่อเทียนได้ด้านหน้ากำแพงแก้วนะคะ
นะอืม มาโบสถ์นะ
ไหว้พระขอพรแล้วมาร่วมบุญกันด้านนี้ได้นะคะ
โบสถ์ตาโฮ ไหว้พระขอพร ตามคำร่ำลือ
แค่บทนี้กับบทเดียวกันปะ
<coughs> ไม่รู้
ก็เลยลองเดินมาดู
ใช่ไหม
บทเดียวกันแหละ
บทเดียวกัน
มาร่วมบุญกันด้านนี้ได้นะคะ
แต่เข้าคนละทาง
ที่เป็น
เอาเลย
เพราะบทเดียวกันอยู่ข้างหลัง อ๋อนี่เหรอ
ตอนแรกอ่ะองค์นี้จากในรูปอ่ะเห็นองค์นี้อยู่ข้างหน้าองค์นั้น
อ๋อเหรอไปสิ
แบบ มั่วซั่วอีกแล้วไล่ซ้ายขวา
ไปไปไป คำขออภัยพระรัตนตรัยนะครับ ครับผมน่าจะกลับจริงๆแล้วแหละครับ
ค่ะ วันนี้เราพามาที่วัดไชโยนะคะ หรือว่าวัดเกศไชโยนะคะ อยู่ที่จังหวัดอ่างทองใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะ ก็วัดนะคะ มีบริเวณกว้างขวางมากๆเลย เราสามารถจอดรถได้รอบๆเลยนะคะ อันนี้เราจอดเหมือนจะรู้สึกจะเป็นด้านด้านข้าง
ข้างข้างกำแพง
แล้วก็จะมีทางเข้าข้างๆนะคะ
เนี่ยเนี่ยนะครับเป็นประตูเดินเข้าไปเนี่ยนี่นะครับนี่นะ เนี่ยแล้วเนี่ยก็คือเขาเรียกว่า พระพระบูชาใช่ปะ
โบสถ์เหรอ
พระบูชา ในโบสถ์ใช่ไหม
พระประธาน
พระใช่พระพระประธานนี่นะครับอยู่ตรงนี้เลย
ใช่ ค่ะ
ข้างๆเลยอ่ะ ต่อ
คือวัดอ่ะจะเหมือนมีจะมีประตูรอบเลยนะคะ ก็คือถ้าจอดตรงไหนก็จะมีประตูเดินเลาะเข้ามานะคะ ก็สามารถสะดวกมากๆค่ะ สามารถจอดรถได้บริเวณรอบๆเลยนะคะ ค่ะ ด้านในก็จะเป็น องค์พระประธานองค์ใหญ่มากเลยนะคะ แต่ว่าดอกไม้ธูปเทียนก็คือจุดอยู่ด้านนอกนะคะ จุดด้านนอกแล้วก็แปะทองด้านนอกนะคะ จะมีสมเด็จโตด้วยนะคะ แล้วก็เข้าไปกราบขอพรท่านข้างในนะคะ ส่วนวัตถุมงคลก็จะถัดไปด้านจะเดินเข้าไปข้างในที่จะมีที่ ตอนนี้น่าจะเป็นช่วงหล่อเทียนก็จะมีเทียนมีอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ แล้วก็วัตถุมงคลก็จะเป็นที่ทุกท่านทราบดีก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะ
นั่นแหละเป็นพระสมเด็จ
ค่ะ จะมีพระสมเด็จแล้วก็มีสมเด็จโตนะคะ อย่างนี้ค่ะ ก็จะมีเหมือนพระกรุ ถ้ายังไงก็ดูตามในคลิปเลยนะคะ ก็จะมีรุ่นเก่าๆ ราคาก็ตามที่
จะมีป้าย
ค่ะ เขามีป้ายราคา
มีป้ายราคาบูชาอยู่
ค่ะ มีป้ายราคาชัดเจนเลยนะคะ เป็นพระสมเด็จหรือว่า จะเป็น อ่า เป็นเหรียญก็มีนะคะ ถ้าจะใครสนใจยังไงก็สามารถเข้ามาชมได้ หรือว่าถ้าแวะผ่านมาแถวนี้ก็สามารถเข้ามากราบไหว้บูชาพระได้นะคะ ขอพรมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ มีให้อาหารปลาด้วยค่ะ ค่ะ เรามีไลน์กลุ่มนะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ ที่จะฝากบูชาวัตถุมงคลนะคะ เราก็จะแจ้งว่าวันนี้เราจะไปวัดไหนนะคะ สามารถฝากบูชาได้ตามวันและเวลาที่เรากำหนดนะคะ เรา แล้วก็ราคาก็คือตามที่วัดกำหนดมาเลยค่ะ เราขอค่าสนับสนุนช่อง หนึ่งร้อย บาท แล้วก็ค่าจัดส่งนะคะ ภายในประเทศค่ะ ขั้นต่ำ ห้าสิบ บาทค่ะ ค่ะ ถ้ายังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่รับชมนะคะคลิป ถ้าชอบคลิปของเรานะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้เราด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ